แนะนำทีมงานก่อน
แนะนำตัวก่อน
ครับก็
แนะนำตัวเองก่อน
ผมน็อตนะครับก็เป็น Application Engineer ครับดูแล
ครับ
GOM อยู่ 3D Inspection 3D Scanner ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูตัว
นะครับ
GOM นะครับตัว 3D Scanner ของเรานะครับ
ครับเดี๋ยวผมลง
แล้วก็มา
ตัวใหม่
มาทางนี้
ดูเลย
มาดูใกล้ๆกันเลยครับ
นี่
นะครับอันนี้ก็จะเป็น หลักๆเลยก็จะมีตัว อันนี้จะเป็น หน้าตาของซอฟต์แวร์ตัว control นะครับ
ค่ะ
ครับก็จะมี เป็นเนี่ยที่เห็นเป็นกล้องตัวเนี้ยจะเป็นมาจากตัวเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวมาดูเซ็นเซอร์กันดีกว่า
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ใช่เซ็นเซอร์ตัวนี้
ใช่ใช่
รุ่นใหม่เลยล่าสุดเลยอัน
ชื่อรุ่นว่า
ATOS 5นะครับตัวนี้
แม่นว่ะรู้ได้ไงอ่ะ
ใช่ รู้ได้ไงเนี่ย
เก่งค่ะ
เตรียมกันมาหรือเปล่า
เตรียมกันมา
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่สุดของเขาแล้วไหม
<laughs>
ใช่ครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีล่าสุดเลยนะครับแล้วก็จะใช้เป็นเทคโนโลยีแสง
ใช่ค่ะ อืม
blue light ในการ
ครับ
อืม
สแกนนะครับก็ข้อดีก็คือตัวนี้ก็จะ
ค่ะ
ความเร็วเพิ่มขึ้นแม่นยำเพิ่มขึ้น
ความเร็วในการ capture รูปเขา
ละเอียด
ใช่ครับ
แต่
อ่า
ละช็อตแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลา
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเวลาทำงานก็จะมีตัวนี้มาด้วยใช่ไหม
สแกน ครับ ใช่ครับอันนี้จะมาเป็นเซตเลยก็คือจะมีเป็น
ใช่ค่ะ
มีทั้งขามันด้วย
เซนเซอร์นะครับ มีเสานะครับแล้วก็จะตัวนี้จะเป็นตัว
ขาตั้ง
table เป็น rotation table
ครับมันก็จะหมุนได้ใช่ไหมหมุน
อืม หมุนได้
ใช่หมุนได้หมุน
เอง
ใช่ค่ะ
เองนะหมุน นะครับ
ทีนี้เวลาเราเริ่มทำงานเราต้องเตรียมอะไรอย่างบ้างกับชิ้นงาน
ก็แรกๆอย่างแรกเลยเรามีชิ้นงานถูกไหมครับแล้วก็
ใช่ ต้อง mark อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าเกิดเราอยากได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับเราก็ต้อง
อ๋อ
mark อย่างน้อย3จุดก็พอแล้วครับแต่ว่าอันนี้เรา
ค่ะ
mark ให้ดูก่อนนะครับว่าบนชิ้นงานหรือว่าบน table ทำงานด้วยกัน
เพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นไหมแต่แป๊บนึงขอยืมงานแป๊บนึง
ลอง สมมติผม
ขอเดี๋ยวขอยืมงาน
วางเนาะ
แป๊บนึง
แป๊บนึง
นะมาดูให้เพื่อนดูก่อนก็คือเนี่ยครับจะเป็นจุดเล็กๆเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมพี่น็อต
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเขาจะมาแปะตรงนี้ไว้ก็คือสมมุติว่า ให้เราเห็นจุดตรงเนี้ยอ้างอิงกันอย่างน้อย3จุดถูกป่ะ
ใช่ครับ
ใช่
เพราะว่าเวลาเขาวางแบบนี้แล้วคว่ำขึ้นมานะครับเขาจะได้เอาตรงนี้ไป reference แบบไปเกาะจุดให้
อืมไปต่อกันมันจะเป็นการต่อภาพ
ใช่ ใช่ต่อภาพเหมือนเวลาเราถ่าย
นะครับ
ถ่ายรูปใช่
รูป จุดพวกนี้ก็จะใช้ reference ในการต่อ
แล้วถ้าเป็นตัวนี้เองเนี่ยนะครับก็ ปกติเราที่เราเคยเห็นเวลาเขาแบบสแกนใช่ไหมถ้ามันเป็นวัตถุที่เงาหรือมันเป็นกระจกที่มันใสอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
เราต้องมีการพ่นแป้งพ่นอะไรอย่างนี้
ต้องใช้ตัวสเปรย์แป้งช่วย
สเปรย์แป้ง
อันนี้ต้องใช้ไหม
ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่ตัวนี้ถ้าเกิดผิวเงาอะครับไม่จำเป็นเลยก็คือไอตัว light source ของมันเนี่ยทำมาพิเศษก็คือมันจะเข้มขึ้นนะครับจะ
อ๋อ
อืม
ลดปัญหาพวกนี้นะครับ
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋อ
โอเค
แบบนี้นานไหม
อันนี้นะครับ
ชิ้นนี้นานไหมคะ
5 นาทีก็เสร็จแล้ว
โอ้ไง
นี่แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวจะถามว่าโมโชว์เพื่อนรู้เลย
ลองเลยค่ะ
โชว์
เอาตั้งแต่ขั้นแรกเลยป้าบ
นะครับ ครับแรกๆเลยก็วาง
อ่ะ วางชิ้นงานไปเลย
ชิ้นงานปกติ
วางยัง
ค่ะ
นะครับ
ไงก็ได้เหรอจะเอียง
วางยังไง
วางยังไง
อะไรอย่างนี้ก็ได้
ก็ได้ครับพื้น
ก็ได้ใน workspace
ป่ะ
เอียงจะพื้นเอียงจะอะไรก็ได้หมด
ใช่ไหม อ๋อ
ไม่ต้องไปเซตนั้นเรื่องหน้าอะไรทั้งนั้นวางอยู่ดีก็วางไปดื้อๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
อ๋อ ใช้งานง่ายมากเลย
ครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ก็ ข้อดีก็คือมี template ให้เลือกด้วยว่าเราจะสแกนงานประเภทไหนงาน
ครับ อ๋องานรอ
อืมค่ะ
ใช่งานหล่องานที่เป็นเงา
casting
อ๋
ใช่งาน casting sheet metal พวก
อ่า
อมีงาน
นี้
sheet metal ด้วยที่เงาก็มี
ใช่ครับอันนี้ก็เราไม่ต้องมานั่งปรับพารามิเตอร์เองนะครับ
ใช่
อ๋อ
สแกนได้เลยนะครับแล้วก็เวลาเราใช้งานง่ายๆเลยเราก็
อืม
แค่เลือก สั่งงานตัว rotation table นะครับจะให้หมุนกี่รอบนะครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างตัวนี้
ปกติเราหมุนกี่รอบ
อันนี้หมุนกี่รอบอ่า
จะเซตไว้สัก8รอบ
แบบ
นะครับใช่
อ๋อ
อ๋อค่ะ
นะครับ
หมุนไปที่ละกี่องศาครับอันนี้ 45
อันนี้ก็มันก็คือหมุนเลยปะ
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยเขาก็จะโชว์อย่างนี้45องศาหมุนไป
ใช่ครับ
ค่ะ
เรื่อยๆ
ใช่ครับ
เขาก็จะทำอย่างนี้ทั้งหมด8ครั้ง
แปดครั้ง
8ครั้งครับพอ
ก็คือ1รอบครบ8รอบไปอย่างนี้อ๋อแล้วเขาจะ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ถ่ายรูปเก็บไว้
ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็เอาตัว surface มาต่อกันนะครับ
อ๋อนี่ไง
อืม
ใช่พอ
นี่อันนี้คืองานจริงเหรอ
เนี่ย งานจริงครับ
นี่คืองานจริงสแกนจริงเลย
โอ้
ใช่ครับ
นี่
ไงหาว่าโม้เร็ว
อัน
อ่
จริงครับ
นี้ได้ด้านหนึ่งแล้วนะ
า
ได้แล้วเหรอ
ครับเสร็จแล้ว
นี่คือด้านเดียวใช่ไหม
ใช่ด้านหนึ่ง
นี่เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ว่า
อ๋อ
ครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็แค่
อ๋อแล้ว
กลับ
พลิกด้าน
ก็คือมาบอก
กลับด้านอ๋อค่ะ
ในโปรแกรมก่อนว่ากลับข้างแล้ว
ใช่
กลับข้างแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราวางก็คือ
ตรงมุมไหน
ไงก็ได้
ยังไงก็ได้ไม่ต้อง fix
ก็ได้อ๋อไม่ต้องซ้ำ repeat
เออ
ใช่ครับ
ที่เดิมด้วยอ๋อ
เห็นไหมนี่คือข้อดี
ข้อดีก็ถ้าต่างกับต่างจากเปรียบเทียบกับเครื่องมือวัดทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เราต้องมา set alignment ทำ jig ทำระดับอันนี้ไม่ต้องเลยครับเราวางงานตรงไหนก็ได้
เครื่องมือวัดมีอะไรบ้าง
นะครับ เครื่องมือวัดมี
ตายแล้วไม่ได้จบ
<laughs>
Tool and Material ด้วยสิ
ไม่เล่นเว้ยไม่เล่นเว้ย
ไม่เล่นเลย โอ้
ผมไม่รู้จักเครื่องมือวัดเหรอ
CMM ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่อะไร
ใช่
ไม่ใช่ปิ่นโต
อ่ะ
สังฆทานอะไรอย่างเงี้ย
เออโหไม่เล่นน่ะอะไรวะเนี่ย อุตส่าห์ชงให้สวยๆ นะ
ครับ
มาดูต่อนี่ครับเราก็กดสตาร์ท
ร้องไห้
กด
เขาก็หมุนไปเหมือนเดิมหมุน
ใช่ใช่
ใช่
ไปหมุนไป
ค่ะ
ครับ
อ๋อไม่ใช่อันนี้มันหมุนแค่รอบเดียว360องศาแต่ว่ามันมีทั้งหมด8ช็อตนั่นเอง
ใช่ครับ 8 ช็อตนะทีละ 45 องศา
หมายถึงว่าแบบ 8 section สมมุติก็คือมันก็คือ360 หารด้วย8นั่นเอง
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับเสร็จแล้วครับเมื่อกี้เพิ่งคุยเล่นกันเสร็จแล้ว
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยพี่น็อตโม้เมื่อกี้บอก5นาที
เออเร็วกว่านั้นอีกอ่ะใช้ง่ายมากเลย
นี่ยังไม่ถึง5 นาทีเลย
ใช่อันนี้
อันนี้ทำอะไร
พอเสร็จก็เราก็มา
ด้านข้าง
รวม
รวม
สองด้านเข้าด้วย
ก็
part
กัน
คือไอ้จุดส
ใช่
อ๋อ
ติกเกอร์นั่นแหละ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็รวมกันง่ายๆเลย
เพื่อนๆมองเห็นไหมเห็นไหมเห็น
เห็น
โอ้
อยู่เนาะนะครับอันนี้
ก็คือซอฟต์แวร์เขาจะอะไรมีให้เราเอง
ถูกครับอันนี้ก็คือเราจะได้เป็น
โอ้โห
Data ที่เป็น point อยู่นะครับแล้วก็
ครับ
ในซอฟต์แวร์มันก็จะมี process ทำให้ Data พวกนี้ละเอียดขึ้น
ครับ
อืมค่ะ
โดยการตี mesh นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ process ไม่นานนะครับขึ้นอยู่กับ
อืม
ช็อตที่เราสแกน
อืม
ค่ะ
ใช่ครับถ้าเกิดเราสแกน มากช็อตก็อาจจะเพิ่มเวลาส่วนนี้นะครับแต่ว่า
อืม
แป๊บเดียวนะครับไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
นี่มันก็มี process อยู่ข้างล่างเกือบแล้ว
อืม
เนี่ยครับเสร็จแล้ว
อันนี้
นี่ได้
นะครับ
เรียบร้อยแล้ว
แล้ว
ได้นะครับแล้วก็เคลียร์ตัวพวก
โอ้โห
Data ที่เราไม่ต้องการออกง่ายๆเลย
พวกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยที่มันติดไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
เวลาเคลียร์ก็ง่ายๆเลยเราก็ลบได้เลย
คลิก delete
เพียงเท่านั้น
ใช่คลิก delete
รู้เรื่อง
อ่า
เสร็จนะครับ นี่ก็จะเป็น
ไหนดูซิ
Data ที่ได้มานะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นอาจจะเป็นพวกรูพวกนี้อาจจะเก็บทีหลังได้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็
อ๋อ ค่ะ
จะให้ดู Data ที่เรา เนี่ยอันนี้สแกนแบ
ออกมาเสร็จแล้ว
อันเนี้ย
บดีๆเลย
ที่เราตะกี้ที่เราให้ดูคือเราแบบทำให้ดูก่อนว่ามันทำประมาณแบบนี้แต่ว่าถ้าตัวนี้เราใช้เวลานานกว่าเดิมเยอะไหมพี่น็อต
อ๋อ ค่ะ
เพิ่มขึ้นมาไม่ถึง5นาทีครับ
อ๋อแล้วทำยังไงครับคือมันจะละเอียดกว่าเดิมหรือต้องหมุนหลายๆรอบ
ใช่ อาจจะปรับมุมกล้องให้มัน
ตัด section อ๋อ
อยู่ข้างหน้าอะไรประมาณนี้
อ๋อครับก็คือต้องหามุมให้มันเหมาะสม
อ๋อค่ะ
ใช่ครับอย่างถ้าเกิด
ด้วย
ใช่
เราอยากได้ข้อมูลที่อยู่ในพวก
ใน
ใช่
โฮนอะไรพวกนี้
รูในอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
เพราะว่างานมันมีรูใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถูกครับ
ตัวมันเองสมมติว่ารู10 มิลมันจะลงแล้วมันจะสแกนลงไปได้ลึกประมาณไหน
ถ้า10มิลใช่ไหมครับ จะอยู่ประมาณ3/4ของ diameter นะครับ
ครับก็คือ
ที่ recommend
อืม
3 ส่วน
ครับ3
ของ4ก็คือมันก็จะลงไปได้ลึกเท่านั้นถ้ารูมันลึกไปกว่านั้นก็คืออาจจะต้องมานั่งแต่งเพิ่มเติม
อาจจะต้องแบบเอา
อ่า
มาปรับใหม่
กล้อง project ให้อยู่ตั้งฉาก
ลงไป
ให้มันเห็นได้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลที่ได้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตผิวนะครับ
โอ้โห
ที่ได้อันนี้
สวยมากเลย
โชว์เป็น
สุดยอดอ่ะ
นี่นี่นี่โอ้ละเอียดมากเลยนะใช่ใช่ใช่
mesh structure ละเอียดมากนะครับ
นะครับ
อันนี้ก็เราได้ข้อมูลตัวนี้มาแล้วเราอาจจะไปต่อยอด
ครับ
อย่าง
Reverse Engineer
output ใช่ revert หรือว่าเอาไปทำเป็น
อื ม
3D printer ก็ได้เพราะว่า output ตัวนี้
ค่ะ
อ๋อ
เป็นไฟล์ STL อยู่แล้ว
อ่า
อารมณ์ประมาณว่า ชิ้นส่วนเครื่องจักร
เหมือนก๊อปแบบ
ตัวหนึ่งอาจจะแบบแตก
ก๊อปแบบได้เลย
แล้วก็มาทากาวติดไว้เหมือนเดิมแล้วก็เอามาสแกน
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เสร็จแล้วได้ STL ไฟล์เสร็จแล้วก็เอาไปปริ้นออกมา ทดแทนได้
ใช่ครับ
แล้วยิ่งตอนนี้มี Metal Printer ด้วยนะครับปริ้นอลูมิเนียม
นะครับ
อืม
ปริ้นเหล็กปริ้นสแตนเลสได้ด้วยอยู่แล้วโหนี้ยิ่งได้
ตอบโจทย์มากเลย
ตอบโจทย์ครบ
ด้วย
ก็คือสแกนเสร็จปุ๊บโยนเข้าเครื่องปริ้นเลย
วงจรเลย
ใช่
แล้วก็สั่งปริ้นได้เลย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นล่ะ
ใช่
นอกจากนั้นใช่ไหมครับก็คือเซนเซอร์ของเราอ่ะเป็นแบบ Industrial Grade อยู่แล้วเอามาใช้แทนกับพวกเครื่องมือวัดที่เป็นแบบสัมผัสอยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับง่ายๆเลยก็จะเป็นพวกเทคโนโลยี
อืมค่ะ
non contact CMM นะครับพวกข้อมูลอย่างเงี้ยก็จะ
ครับ
precision สูงนะครับสามารถเอาไปเทียบกับตัว
อืม
CAD แล้วก็วัดเป็นงานพวก inspection
ครับ มีโชว์ไหมมีโชว์ไหมโชว์เลยดีกว่ายากไหมทำยากไหม
มีครับ ไม่ยากครับ
ค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับ
ซอฟต์แวร์ที่เราใช้นี่ก็คือชื่อว่าอะไรครับพี่น็อต
ตัวนี้ครับเป็นซอฟต์แวร์เป็น
ครับ
GOM Inspection ครับ
เป็น
ค่ะ
ใช่ครับ
GOM ชื่อ GOM Inspection เลย
ใช่เป็นซอฟต์แวร์เฉพาะของ
ใช่ครับ
ซอฟต์แว
กอม
ใช่ครับ
ซอ
ร์
ซอฟต์แวร์
ฟต์แวร์
พูดไม่เถือกเลยโถ่เอ้ย
ซอฟต์แวร์
ครับก็คือของเราก็จะทำมา
ค่ะ
ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์นะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ integrate เข้าด้วยกันนะครับเวลาทำงานแล้วก็จะอัปเดต
อืม
ด้วยกันได้ตลอดนะครับเรามาดู
อืม
process ง่ายๆ
ครับ
สมมุติว่าเรามี CAD ที่เราดีไซน์ออกมาใช่ไหมครับในตามสเปค
ที่เราออกแบบไว้
ใช่ครับแล้วก็มีตัวไฟล์ที่เราสแกนนะ
อันนี้คือเมื่อกี้นี่คือตัวต้นแบบที่เราทำใน
ใช่ครับ
SolidWorks
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาที่สแกนเมื่อกี้นี้เป็น
ใช่ครับ
mesh ไฟล์มาเทียบกัน
ใช่ครับนะ
อืม
แบบนี้
ครับสองตัวนี้
โยนมาแค่นี้เอง
ครับเอามาสองตัวนี้แล้วก็เอามาทำอะไรกันเอามา
อ๋อ
map เข้าด้วยกันก่อนนะครับ
ครับ
อืม
ก็จะเห็นผิวบางอย่างที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ทีนี้เราอยากดูความ ละเอียดนะครับว่าผิวพวกนี้มัน
ครับ
offset กันมาเท่าไหร่แล้วก็ สามารถดูได้เลยนะครับ
อ๋อ
อาจจะเทียบกับ ตัว color map ตัวนี้นะครับ color map ตัวนี้มาจากไหนก็คือเราเซตค่าบวกลบ
ครับ
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้สมมติผม
แล้วแบบไหนคือดีแบบไหนคือไม่ดีคะ
ก็ต้องศูนย์ไง
ต้
เขียวเขียว
ต้องกลางๆเขียวๆป่ะคะ
องเขียวใช่ต้อง
ต้องเขียว
ใช่
เขียว แต่ถ้าเกิดจุดไหนที่เป็นจุดน้ำเงินอย่างเงี้ยครับ
คือแบบเออ น้ำเงิน
อ๋อมันลบ
หมายความว่าผิวชิ้นงานใช่มันจะยุบลงไปอะไรอย่างนี้
ต่ำเกินไป อ่าค่ะ
ก็คือที่สแกนมาต่ำกว่าไฟล์ CAD
อืมอืมอืมต่ำกว่าแบบนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเราก็มาเช็คได้ว่าจุดไหนที่เราต้องการ
0.5 แบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็คือ
อันนี้อาจจะเกิดจากการฉีดมาเนาะแล้วก็ยุบไปแบบนี้
ใช่ครับ
ถูกไป
หรือว่าเราจะคัดเป็นพวก
อ๋อ
section อะไรพวกนี้เราก็ดูได้หมดเหมือนกัน
โอ้ข้อดีเลยนะเพราะว่าเราจะได้ไปปรับปรุงโมลเราได้นะว่าเฮ้ยเวลาเราออกมาแล้วตรงนี้มันแบบบุ่มเข้าไปนะจะแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืมใช่ใช่ค่ะ ใช่ บางทีแบบใช้
ใช่ครับ
โมนปั๊มมากๆแล้วโมนมันแบบ เพี้ยนในเนี้ย
ใช่ครับ
ใช่
อย่างอันนี้ก็ อย่างที่บอกใช่ไหมครับว่ายุบไปเท่าไหร่นะครับ
ยุบไปค่ะ
หรือว่าเราจะคัดเป็น section บางจุดมาวัดเลยก็ได้
นี่
ดูว่าโปรไฟล์มันออฟเซตไปทางไหนนะครับ หรือว่า
ก็ใช้เวลาไม่นานนี่นะแป๊บ
ไม่นานครับ
แป๊บเดียวเองใช่
เดียวเอง
ไม่นานครับ
ค่ะ
เรา section ดูได้ด้วยเหรอพี่น็อต
พวก
ตัด section ได้
section ดูได้ครับก็คือ
โอ
ด้วยอ๋อ้
สแกนผิวสองผิวนะครับ แล้ว ข้อดีก็คือเราสามารถดูได้ถึงพวก GD&T อันนี้น้องแป้งรู้จักไหม
ครับ
GD&T
ยิ้มยิ้มงงงงโยนไปงง
ยิ้ม ก็
<laughs>
เลย
ครับก็คือตรงนี้เราจะใช้วัดเขาเรียกว่าเป็นวัดรูปทรงทางเลขาคณิตนะครับว่าเรียบเท่าไหร่ตรงเท่าไหร่อะไร
ค่ะ
ฉากกันไหมขนาดกันหรือเปล่าแบบนี้
อย่างนี้ ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็จะ เป็นข้อจำกัดของเครื่องมือวัดหลาย ๆ ตัวที่ยังทำไม่ได้นะครับ ของเราก็เป็นเทคโนโลยีตัวนี้ทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าเป็น
นี่ไงเช็คได้ด้วย
เช็ค dimension ปกติแล้วก็ออกเป็น table แล้วก็เป็น report ได้ว่าจุดไหน reject นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น รูปแบบคร่าวๆง่ายๆนะครับ
ครับ
ของ report ที่เราทำ
เนี่ยแล้วเขาก็จะบอกว่าจุดที่หนึ่งที่เราไป mark ไว้ในโปรแกรมใช่ไหมครับว่าบวกลบไม่เกินเท่านี้นะใน CAD ที่เราต้องการ
ใช่ครับ
แล้วเราได้ของจริงมา
อืม
ผลิตกันมาแล้วกัดกันมาแล้วฉีดกันมาแล้วไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ว่า process มาจนได้ของจริงแล้วมาสแกน
ครับผม
แล้วมันบวกลบจากค่าที่เรา วางไว้ไหม
อืม
บวกลบ 0.1 มันเกินหรือเปล่าถ้าเกินก็
อืม
reject
เกินที่รับได้ก็โอเค
ถ้าไม่ถึงก็ reject อยู่ดี
ใช่ครับ
เกินที่รับไม่ได้ก็ reject ทิ้ง
ใช่ครับแล้วก็
นั่นเอง
Data พวกนี้เราสามารถเก็บได้หลายรูปแบบเลย อาจจะเก็บเป็น
ค่ะ
Excel หรือว่าเอาไปลิงก์เข้าระบบเป็นพวกERP พวกอะไรนี้ก็ได้
อืม
ครับ
นะครับ
ข้อดีของมันก็คือตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วเราเอางานเก็บเรียบร้อยลูกค้าส่งคืนหมดเรียบร้อยแล้ว อยากจะได้จุด เฮ้ยลืมเช็คตรงนี้ เราก็กลับไปเช็คได้ใช่ไหมเพราะว่ามัน
ใช่ครับเรา
อืม
อยู่ในเครื่องเราแล้ว
ใช่ครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องเอางานมาวัดอีกที
ค่ะ
ก็คือเราสแกนเก็บ
อ๋อ
Data ได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ
ครับเพราะว่าข้อเสียของเครื่องที่เป็น CMM ใช่ไหมเวลาเราน้องแป้งรู้จักใช่ไหมที่แบบมันโตใหญ่ๆใช่ป่ะ
เคยเห็นค่ะ
แล้วก็มีโผบเดินมาแตะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะโปก
มันก็ต้องมานั่งโปรแกรมทำ CAM ก่อนมาแตะรูตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะได้แต่ว่ารูตรงนั้นมันเท่าไหร่แต่ว่าจุดอื่นๆเราไม่ได้ไป
ใช่ อ่าอ่า
mark ไว้ใช่ไหมเราก็จะไม่รู้
ถูกใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว
ค่ะ
จริงๆของเรามีอีกเยอะเลยนะครับในส่วนของ
อืม
3D Scanner แต่ว่า ตอนนี้เราให้แบบเป็นน้ำจิ้มไว้ก่อนแล้วกัน
อ่า
นะครับเดี๋ยวรอดูว่าเรามี
ก็
ก็ต้องติดตามต่อ
อะไรใช่
สรุปให้เพื่อนๆดูนิดนึงก็ได้ว่าก็คือเนี่ยครับ
ใช่
มีอยู่เท่านี้แหละเครื่องมือมีตัว
อืม
มีเซนเซอร์
เซนเซอร์มีขาตั้งมี table
ค่ะ
มี table
ตรงนี้ถ้ามันตัวใหญ่คือควรจะมีเนาะ
มีเคส
มันก็จะหมุนไปมันก็จะเร็วกว่าใช่ไหมไม่งั้นเราก็ต้องหมุนงานเอง
ใช่ครับควรจะมี ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็จะช่วยลดเวลาได้ด้วยนะครับเป็น semi auto แล้วก็ในส่วนของ
ซอฟต์แวร์
คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ plug-in คู่กันมาเลย
อ๋อมีฮาร์ดแวร์ด้วยฮาร์ดแวร์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวworkstation
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะต้องเป็นของเขาโดยเฉพาะ
ใช่ครับเป็นของเขา
สมมติเราซื้อของเขาไปมันจะต้องเป็นตรงนี้มาเลยใช่
ออกมาทั้งเซตเลยใช่มาทั้งเซตเลย
อืมค่ะ
นะครับ ก็คือก็มีทั้งเซนเซอร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ใช้งานพร้อมเลย
อืม
ครับ
นะครับโอเค
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับของ
ใช่
GOM 3D Scanner
โอเคก็
ใช่
ขอบคุณน้องน็อตด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวในไบเทคก็เจอใช่ไหม
ครับผม ครับเจอกันที่ Metalex
ไปดูตัวจริงๆได้นะครับ
ใช่
ใช่ครับ
เอางานไปด้วยเผื่อแบบเฮ้ยงานแบบนี้ได้ไหม
ค่ะ
เอางานไปลองให้น้องน็อตสแกนดู
ใช่ครับของเรา
ครับว่ามันทำได้ไม่ได้ยังไง
ครับ
นะครับ
โอเคของเราก็จะมีเครื่องหลายรุ่นเลยที่ออกงาน Metalex นะครับก็ไปดูกันได้
ครับก็เจอกันในงาน
นะครับโอเค
วันที่เท่าไหร่
วันที่20ถึง 23พฤศจิกา
ให้มันแม่นว่ะให้มันแม่นว่ะ
โอเค
นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปจับฉลากชื่อ
ค่ะ